สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Heart of the Hunter หนังปี 2024 จะเป็นอย่างไรเมื่อมือสังหารที่เกษียณอายุไปแล้ว ต้องกลับมาปฏิบัติการอีกครั้ง และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้มันจะเป็นยังไง เราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่วอเตอร์คูปเมืองชเวน รถคันหนึ่งได้วิ่งเข้ามาในตรอกซอกซอยที่ค่อนข้างเปลี่ยวมาก จนมาหยุดอยู่ที่บ้านหลังใหญ่สุดซอย ชายคนหนึ่งได้ก้าวลงมาจากรถพร้อมกับกระเป๋าสีดำ พี่แกได้กดรีโมทเพื่อจะเข้าไปในบ้าน แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทำงาน ทันใดนั้นก็มีไอ้โม่งเข้ามาฟันหลังของพี่แกเต็มๆ พี่แกเลยหันกลับไปใช้กระเป๋าฟาดไปใส่มัน แต่กลับโดนไอ้โม่งคนนั้นเนี่ยฟันซ้ำอีกครั้ง และโดนแทงเข้าท้องอีกครั้ง ด้วยความโกรธพี่แกจึงพยายามผลักมันจนล้ม ซึ่งในตอนนั้นตัวของพี่แกเนี่ยก็น่าจะคิดว่าไอ้โม่งคนนั้นเนี่ยน่าจะเข้ามาปล้นรถ พี่แกเลยยื่นกุญแจรถให้กับมัน แต่มันก็ไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย ด้านไอ้โม่งคนนั้นได้เดินไปหยิบกระเป๋าที่ตกอยู่กับพื้น และได้เดินกลับมาหาพี่แก ซึ่งพี่แกก็ได้ขอร้องให้ไว้ชีวิตมันด้วย แต่ทว่าไอ้โม่งเนี่ยก็ไม่สนใจและได้เตะเข้าซัดไปใส่ชายโครงและได้ใช้หอกสังหารพี่แกลงไปอย่างเลือดเย็น เมื่อเวลาผ่านไปก็มีเสียงแรกเบาๆดังขึ้น ชายคนหนึ่งได้ตื่นขึ้นมาในกลางดึก และมองไปทางภรรยาที่หลับอยู่ครับ และได้หอมเธอเบาๆ สักพักนาฬิกาก็ปลุกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา6 โมงแล้ว และในเวลาเดียวกันอีกด้านหนึ่งของเมือง ด้านโมที่เป็นหัวหน้าทีมหน่วยข่าวกรองของประธานาธิบดีเคปทาวน์ก็ได้ส่งลูกทีมบุกเข้าไปในบ้านพักหลังหนึ่งที่อยู่ในป่าครับ ในตอนนั้นมาทิมาตัวเต็งผู้ลงสมัครประธานาธิบดีเคปทาวน์คนล่าสุดก็ติดต่อมา เพื่อเร่งให้เธอไปตามล่าตัวคนที่มีชื่อว่าจอห์นนี่คาย โมเลยบอกว่าในอีก1 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยจะได้ตัวจอห์นนี่แล้ว มาทิมาได้บอกว่าให้โมเนี่ยจับตัวจอห์นนี่เป็นๆเนื่องจากเขาอยากรู้ว่าชายคนนี้ซ่อนอะไรไว้ เขาสงสัยว่าทำไมชายคนนี้ถึงปรากฏตัวตอนนี้ ก่อนที่จะมีการประกาศยึดรัฐเพียงแค่วันเดียว ด้านโมตอบกลับว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะช่วยนะครับ และนั่นจะทำให้ตัวของเธอเนี่ยโคตรเสี่ยง แต่มาทิมาก็ไม่สนใจและบอกว่าการทำงานใหญ่เนี่ยต้องมีการเสียสละกันบ้าง และถ้าเกิดตัวของโมจะถอนตัวก็ตามใจก่อนจะวางสายไป และหนังก็ตัดไปที่นาเลดี้ตอนนี้ ด้านนาเลดี้ที่เป็นเลขาของโมก็ได้บอกว่า ตอนนี้ทีมได้เข้าประจำตำแหน่งแล้ว ด้านไทเกอร์ที่เป็นหัวหน้าทีมได้ส่งสัญญาณให้ทีมบุกเข้าไป โดยการระเบิดประตูด้านหน้าเข้าไป แต่ในขณะที่กำลังเคลียร์พื้นที่กันนั้น ก็ได้เกิดการระเบิดขึ้น ด้านไทเกอร์ที่ลังท้ายจึงรีบเข้ามาแก้สถานการณ์ทันที และได้แยกซ้ายขวาเพื่อเข้าไปสำรวจในบ้าน ในตอนนั้นตัวของไทเกอร์เนี่ยก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้น ที่แกจึงรีบเดินเข้าไปดู ก่อนจะถูกชายนิรนามคนหนึ่งซุ่มยิงเข้ามาใส่ทันที แต่ไทเกอร์ก็สู้กลับและสามารถปลดอาวุธของอีกฝ่ายได้ และได้ชักมีดออกมาแทงไปใส่คนร้าย แต่ทว่าบักคนร้ายเนี่ยมันก็สู้กลับและปัดมีดจนกระเด็น จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เข้าไปซัดใส่กันด้วยมือเปล่านะครับ เรียกได้ว่าระหว่างการต่อสู้เนี่ยฝีมือของทั้งคู่ไม่เป็นรองกันเลยแม้แต่น้อย ด้านไทเกอร์พยายามแทงไปใส่คนร้ายคนนั้น แต่ฝั่งคนร้ายมันก็ได้ปักมีดมาใส่หน้าอกของไทเกอร์ได้เช่นกัน พอบักคนร้ายจัดการกับไทเกอร์จนมาได้เปรียบแล้วมันก็รีบหนีไป แต่ทว่าตัวของบักคนร้ายเนี่ยมันก็ถูกเซปเทมเบอร์ที่เป็นลูกของน้องสาวไทเกอร์จัดการจนเสียชีวิต ในเวลาต่อมาซูโก้ที่เพิ่งตื่นนอน ก็กำลังจะดื่มนมแต่ก็ถูกพาคามิเล่ที่เป็นลูกชายของเมลิมีแกล้งจนต้องยกมือขึ้น ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ปรากฏว่าเป็นจอห์นนี่ไคที่เข้ามา พี่แกได้บอกว่าตอนนี้มาทิมาเนี่ยเสร็จแล้วแล้วสามารถขวางเขาไม่ให้เป็นประธานาธิบดีได้แล้ว ซึ่งด้านจอห์นนี่ไคก็อยากให้ซูโก้เนี่ยเข้ามาช่วยงานบางอย่างครับ แต่ซูโก้ที่วางมือไปแล้วก็ได้ไล่ให้จอห์นนี่ไคกลับไป หลังจากนั้นซูโก้ก็ได้เปิดอ่านข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ซึ่งก็มีข่าวว่ามาทิมาเนี่ยได้คะแนนเสียงนำโด่งเลยทีเดียวแม้จะมีข่าวลือกล่าวหาว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะยึดรัฐมาได้ไม่นานนั่นเลยทำให้ซูโก้เนี่ยนึกย้อนไปถึงเรื่อง2ปีที่แล้วปรากฏว่านักฆ่าคนนั้นเนี่ยก็คือพี่แกนะครับพี่แกได้เปิดเผยใบหน้าชายคนนั้นดูก่อนจะใช้หอกจัดการชายคนนั้นจนเสียชีวิตแต่ทว่าในเวลานั้นลูกชายของชายคนนั้นเนี่ยก็ได้กลับมาเจอพอดีนะครับพี่แกเลยมองดูเด็กคนนั้นร้องไห้ก่อนจะรีบหนีออกมาจากที่นั่นและได้กลับไปถามจอนนี่ว่าทำไมถึงมีเด็กอยู่ในบ้านนั้นด้วยจอนนี่เลยตอบกลับว่าบังเอิญว่าครอบครัวของชายคนนี้เนี่ยกลับมาก่อนเวลาด้านโซโก้ที่ได้ยินเลยตอบกลับว่าตอนนี้เนี่ยเขากลายเป็นทั้งผู้พิพากษาลูกขุนและเพชฌฆาตในเวลาเดียวกันระหว่างที่คุยกันจอนนี่ก็ได้บอกว่าถ้าการทวงคืนประชาธิปไตยบางครั้งคนส่วนน้อยก็ต้องเสียสละเพื่อคนส่วนมากมันก็ต้องทำในเวลาต่อมาโซโก้ที่ได้สติก็ได้มาเจอกับมารินีซึ่งด้านมารินีเนี่ยก็ได้บอกว่าคราวหลังอย่าเอาของหวานมาให้กับพาคาเมเล่กินตอนเช้าและถามซูโก้ไปว่าตอนเช้าเนี่ยซูโก้คุยกับใครด้านซูโก้เลยโกหกไปว่าคุยกับคนขายประกันแต่ทว่ามารินีก็คิดว่ามันเช้าเกินไปและไม่น่าเป็นคนขายประกันแน่นอนและเธอก็คิดว่าซูโก้เนี่ยโกหก 100% ซูโก้เลยตอบกลับว่าพอเช้าไปนี่แหละเขาเลยรีบไล่คนขายประกันกลับไปในเวลาเดียวกันไทเกอร์ก็กำลังตรวจดูศพและเขาก็ได้รายงานกับโมว่าชายคนนี้เนี่ยไม่ใช่จอนนี่แต่ก่อนตายเขาน่าจะเป็นนักฆ่ามืออาชีพซึ่งด้านโมที่ได้ยินเนี่ยก็ได้บอกว่ามันไม่เหมือนกับที่ตกลงกันไว้เธอบอกว่าจะไม่จ่ายเงินแลกกับศพจากนั้นโมก็บอกกับไทเกอร์ว่าให้ส่งรูปให้เรียบร้อยและอย่าลืมเก็บกวาดให้ดีด้วยก่อนจะเดินไปที่ห้องปฏิบัติการซึ่งตัวของเธอก็ได้บอกกับเบสที่เป็นลูกน้องคนสนิทว่าข่าวที่ได้มาเนี่ยมันผิดนะครับเนื่องจากว่าคนที่อยู่ในบ้านนั้นไม่ใช่จอนนี่คายด้านนาเลดี้เลยบอกว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะพลาดเนื่องจากว่าโดรนมีโอกาสถ่ายภาพมาได้แค่ครั้งเดียวหลังจากที่ได้บันทึกติดตาม GPS ด้านโมที่ได้ยินเลยบอกว่านี่อาจจะเป็นแผนการของจอนนี่ก็ได้และได้สั่งให้ทุกคนแยกย้ายไปค้นหาจอนนี่คายต่อนะครับในเวลานั้นจอนนี่คายที่กำลังถูกตามล่าตัวพี่แกก็เข้ามาจอดรถและเข้าไปพักในโรงแรมจากนั้นพี่แกก็โทรไปหาชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเบสเลอร์โดยบอกกับชายคนนั้นว่าถ้าต้องการโค่นมาทิมาเพื่อแก้แค้นที่ตัวของมันมาทำลายหน้าที่การงานก็ควรจะสั่งเมาได้แล้วซึ่งจอนนี่ก็บอกว่าเขาจะมอบไฟสำคัญให้และบอกชื่อจริงของเขาก็จะวางสายไปในเวลาต่อมาด้านโมก็เดินทางกลับไปพบกับมาทิมาโมได้บอกกับมาทินาว่าเธอสามารถจัดการได้ขอแค่โอกาสอีกครั้งเท่านั้นแน่นอนว่าด้านมาทิมาที่ได้ยินเนี่ยก็ถามโมกลับไปว่าตัวของโมเนี่ยรู้ไหมว่าเรื่องนี้มันเดิมพันด้วยอะไรกันเนื่องจากว่าตัวของบักจอนนี่คายเนี่ยมันก็แค่คนที่เข้ามาขวางให้เขาไม่ชนะการเลือกตั้งและได้ต่อว่าไปใส่โมไม่ยั้งว่าตัวของโมเนี่ยมีเวลาโคตรเยอะและมันก็หลายปีแล้วแต่กลับยังไม่สามารถจัดการคนคนเดียวได้และตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าบักจอนนี่เนี่ยมันเก็บอะไรไว้นะครับในเวลาเดียวกันซูโก้ก็ได้พาพาคิมิเล่มาส่งที่โรงเรียนส่วนอีกด้านหนึ่งลูกน้องของโมเนี่ยก็สามารถจับภาพรถของจอนนี่ได้จากกล้องวงจรปิดครับและได้รู้ว่าตอนนี้จอนนี่เนี่ยได้ไปอยู่ที่โรงแรมเคปแกนโฮเทลแล้วด้านเบสเลยส่งทีมติดตามไปที่นั่นก่อนจะโทรไปรายงานโมต่อไปในเวลาไม่ห่างกันซูโก้ก็ได้แวะไปส่งเมอรินี่ที่ตลาดเธอบอกว่ารักเขาก่อนจะก้มลงจูบเขาส่วนทางด้านโมที่ส่งคนไปตามจับจอนนี่ที่โรงแรมแต่ทว่าจอนนี่ของเราเนี่ยพี่แกก็ไหวตัวทันและสามารถขับรถหนีออกไปได้โมเลยสั่งให้ทุกคนจับตามองจอนนี่อย่างใกล้ชิดซึ่งพวกมันก็ไม่โดนคอยติดตามจากบนฟ้าด้วย ส่วนทางด้านจอห์นนี่คายที่โดนตามล่าอยู่นั้น พี่แกก็เลือกจะไปหาโซโก้ที่กำลังทำงานอยู่นะครับซึ่งโซโก้ก็บอกว่าการที่จอห์นนี่ทำแบบนี้เนี่ยมันจะลากให้ครอบครัวเขามาซวยด้วย แต่ทว่ามันก็ไม่ทันแล้วนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังถูกจับตามอง ด้านโมที่กำลังจับตามองอยู่นั้น ก็ถามนาเลดี้ไปว่าโซโก้เนี่ยเป็นใคร ส่วนทางด้านโซโก้เองนั้นพี่แกเนี่ยก็โคตรกลัวจัดนะครับและได้เข้าไปกระชากคอเสื้อจอห์นนี่แล้วบอกว่าเขาบอกตั้งแต่2ปีที่แล้วว่าเขาไม่อยากทำดังนั้นอย่ามายุ่งกับเขา ในเวลานั้นเจ้าของร้านที่เป็นเจ้านายของโซโก้ที่ไม่เห็นเข้า จึงได้ออกมาตักเตือนที่ไม่สุภาพกับลูกค้า จอห์นนี่ไคเลยบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของพวกเขา ก่อนที่โซโก้จะบอกให้จอห์นนี่นะรีบกลับไปได้แล้ว แต่ทว่าในตอนนั้นจอห์นนี่ก็ได้บอกไป ว่านายเคยปฏิญาณว่าจะต่อต้านความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้ชายผู้หญิง และคนชราของฮาซาเนียมาสำคัญกว่าตัวโชโก้และครอบครัว ด้านจอห์นนี่ได้บอกต่อว่าตัวของพี่แกเนี่ยมีไฟสำคัญที่จะสามารถเปิดโปงมาทิมาได้ และเขาก็คิดผิดที่ปล่อยให้ศาลเป็นคนจัดการ นั่นก็เพราะว่ามาทิมาเนี่ยเป็นคนอยู่เบื้องหลังพวกเขานะครับ และถ้าเกิดรายงานการยึดรัฐของมาทิมาพ้นผิดทุกคนก็จะไม่มีทางรอดไปได้ ดังนั้นไฟที่เขามีเนี่ยคือทางเดียวที่จะสามารถจัดการกับมาทิมาได้ แต่ทว่าโซโก้เนี่ยพี่แกกลับไม่สนใจสงัน เนื่องจากว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเขาและครอบครัว และได้บอกให้ตัวของจอนนี่เนี่ยรีบกลับไปได้แล้ว จอนนี่เลยบอกกับโซโก้ว่ามะเร็งเนี่ยคงจะฆ่าเขาตายซะก่อน จากนั้นจอนนี่ก็เดินมากอดโซโก้นะครับและแอบใส่กุญแจเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อของโซโก้ด้วยพร้อมบอกว่ามีล็อกเกอร์อยู่ที่สนามบิน ให้ตัวของโซโก้ไปที่ที่มาเซลูที่เป็นบ้านเกิดของอาคีบูรัน และให้รีบไปวันนี้เลยเนื่องจากวันนี้เนี่ยคือวันศุกร์และคือวันตัดสินครับแน่นอนว่าโซโก้เนี่ยก็ยืนการว่าเขาไม่สามารถทำได้ ก่อนที่ตัวของจอนนี่จะลาโซโก้กลับไป แต่ทว่าในเวลานั้นด้านโมที่คอยติดตามดูอยู่นั้น ก็ได้บอกให้อีกทีมคอยติดตามโซโก้ไป ส่วนทางด้านจอห์นนี่ไคที่ขับรถออกมาแล้วเขาก็รู้ว่ากำลังโดนสะกดรอยตามพี่แกเลยเหยียบคันเร่งหนีออกไป ด้านไทเกอร์ที่ตามมาก็ได้เปิดไซเรนและขับตามไปอย่างกระชั้นชิด แต่จอห์นนี่ก็ซิ่งรถตีโค้งที่แยกไฟแดงจนสามารถหลุดพ้นจากการตามล่าของไทเกอร์มาได้ และได้หยิบปืนออกมา standby รอไว้ ก่อนที่ทั้งสองคนจะขับขึ้นไปบนทางด่วนและตามไล่ล่ากันอีกครั้ง จอห์นนี่ได้ขับรถพุ่งชนถังน้ำกระจาย และพบว่าทางข้างหน้าเนี่ยมันเป็นทางขาดครับ พี่แกเลยต้องรีบหักพวงมาลัยรถเพื่อตีรถกลับมา เมื่อหยุดรถจอห์นนี่ก็จุดบุหรี่และก้าวลงมาจากรถ ส่วนไทเกอร์ก็จอดรถและลงมาจากรถเช่นกัน ซึ่งบักไทเกอร์เนี่ยมันก็บอกให้จอห์นนี่วางปืนลงซะ แต่ทว่าตัวของจอห์นนี่เนี่ยก็ชี้ไปที่ลูกน้องของไทเกอร์ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ไทเกอร์เลยหันไปบอกให้ตัวของเซปเทมเบอร์เนี่ยวางปืนลง แต่เพียงเสี้ยววิจอห์นนี่คายก็ยิ้มออกมา พี่แกวิ่งไปด้านหลังจ่อปืนเข้าขมับแล้วเหนี่ยวไกจนเสียชีวิตแล้วตกลงไปข้างล่าง ตัดกลับไปด้านโมก็ได้ให้ทีมเนี่ยไปตามตัวซูโก้แทน และถามขึ้นมาว่าซูโก้เนี่ยเป็นใคร ในเวลาเดียวกันนั้นซูโก้ก็ได้ขับรถกลับมาหามาริมี่ที่ตลาดครับซูโก้ที่เห็นว่ามีคนติดตามเขามาด้วย จึงเลือกโทรไปหามาริมี่แทนและบอกว่าตัวของเขาเนี่ยต้องออกจากเมืองไป2-3วัน ซึ่งมาริมี่ก็พยายามถามนะครับว่าซูโก้จะไปไหน แต่ซูโก้ก็ตอบกลับว่าไม่รู้จะดีกว่าเพราะมันโคตรอันตราย นั่นเลยทำให้มาริมี่เข้าใจผิดว่าซูโก้เนี่ยต้องการจะทิ้งเธอไป ซูโก้เลยบอกว่าเขาเนี่ยรักเธอและลูกมาก แต่ต้องไปทำงาน และจะรีบกลับมา ตัดกลับมาอีกด้านหนึ่งเบสเลอร์ก็ได้กดฟังข้อความที่จอห์นนี่ฝากไว้แต่พี่แกก็คิดว่าข้อความที่ฝากไว้เนี่ยเป็นข้อความเพื่ออำเล่นนะครับส่วนทางด้านไทเกอร์ที่ปล่อยให้จอห์นนี่ฆ่าตัวตายมันก็โทรไปบอกกับโมว่าที่ศพของจอห์นนี่และที่รถเนี่ยมันไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยแม้แต่น้อยเมื่อไปถึงสนามบินแล้วโซโก้ก็ไปที่ล็อกเกอร์ตามที่จอห์นนี่ได้บอกไว้ซึ่งพี่แกก็เจอกับตั๋วเครื่องบินพาสปอร์ตและเป้ใบหนึ่งนะครับแต่ทว่าในตอนจะเช็คอินขึ้นเครื่องนั้นโซโก้ก็ถูกลูกน้องของโมตามประกบและหิ้วตัวไปสอบสวนทันทีพวกมันได้ใช้ปืนขู่ถามว่าจะไปทำอะไรที่มาเซลูแล้วตัวของบักจอห์นนี่เนี่ยทิ้งอะไรไว้ให้บ้างแต่ทว่าในตอนที่พวกมันกำลังจะใส่กุญแจมือซูโก้นั้นซูโก้ก็ได้ซัดไปใส่มันจนล้มและได้ใช้ด้ามปืนซัดไปใส่หน้าอีกคนจนสลบไปซึ่งในตอนจะหนีไปนั้นพี่แกก็ได้ปลดหูฟังของพวกมันมาด้วยจนได้ยินว่ามีคำสั่งไล่ล่าตัวเขานะครับซึ่งก็แน่นอนว่าระหว่างทางหนีไปนั้นพี่แกก็ถูกเจอตัวพี่แกเลยใช้หมวกปิดบังใบหน้าเอาไว้และได้แฝงตัวหายไปกับผู้คนและในเวลาไม่ห่างกันนั้นเบสเลอร์ก็มานั่งกินเหล้าที่บาร์ตามปกตินะครับซึ่งในตอนนั้นพี่แกก็ได้ยินข่าวว่าจอห์นนี่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเขาเลยกดฟังข้อความเสียงและรู้ว่าเป็นคนคนเดียวกันจึงรีบออกไปนะครับส่วนทางด้านหน่วยข่าวกรองตอนนี้เบสก็พบว่าจอห์นนี่เนี่ยได้แอบไปเจอกับทันดิเวมาเคบาอดีตรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเบสเลยบอกให้ตัวของนาเลดี้เนี่ยบอกเรื่องนี้กับโมแต่ทว่าเธอกลับแอบโทรไปหาใครบางคนซะงั้นในเวลาเดียวกันด้านซูโก้ที่หลบหนีจากการตามล่าพี่แกก็ไปที่ร้านที่ทำงานอยู่นะครับในตอนนั้นพี่แกได้มองแหวนแต่งงานและคิดถึงมาริมี่แต่ก็ทำได้แค่ขอโทษเท่านั้นจากนั้นซูโก้ก็ได้เปิดดูของข้างในกระเป๋าเป้และพบว่ามันมีโทรศัพท์ที่มีเบอร์ฉุกเฉินอยู่นะครับและมีแผนที่ของเคปทาวน์ปลายทางถูกวงไว้ด้วยปากกาสีแดงว่าบาโซโทซูโก้เลยใช้ไฟไปรอบๆห้องจนเจอกับเสื้อหนังและรถจักรยานยนต์ที่โคตรเท่นะครับก่อนจะใส่เสื้อหนังแล้วบิดมอเตอร์ไซค์ออกไปส่วนทางด้านเบสเซอร์ที่รู้ว่ากำลังมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเขาก็ได้กลับไปที่ห้องข่าวเคปเซนติเนลที่เคยทำงานในเวลานั้นอลิสันที่กำลังทำงานพอเห็นเบสเซอร์ไอดอลขวัญใจเดินเข้ามาพี่แกก็รีบเดินเข้ามาทักทายในตอนนั้นด้านเบสเซอร์เนี่ยก็ยิงคำถามใส่อลิสันไปว่าอยากช่วยงานเขาไหมซึ่งพี่แกก็ได้บอกให้อลิสันเนี่ยหาข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับการตายของจอห์นนี่คายส่วนทางด้านมาริมี่ในตอนนี้ก็กำลังคิดถึงซูโก้ที่หายตัวไปพาคามิเล่จึงเข้ามาบอกว่าอีกไม่นานซูโก้จะกลับมาแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นพอเดินไปเปิดประตูปรากฏว่าลูกน้องของโมได้บุกเข้ามาจับตัวมาริมี่ไปโดยนำตัวไปที่ห้องสอบสวนนะครับในเวลานั้นเบสได้บอกกับโมว่าตัวของซูโก้นั้นมีชื่อจริงว่าซูโก้คุมาโรเกิดวันที่ 10 ตุลาคม 1987 มีพ่อแม่เป็นนักเคลื่อนไหวในมาคันดาแต่พวกเขาก็เสียชีวิตจากการบุกจับของตำรวจแบ่งแยกสีผิวในปี 1990 ครับจนทำให้ตัวของซูโก้เนี่ยต้องอยู่กับย่าแล้วตัวของซูโก้นั้นก็เรียนจบจากโรงเรียนตำรวจนะครับแต่ทว่าในตอนนั้นโมก็ได้บอกให้เบสหยุดพูดก่อนซึ่งในตอนนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้าไปถามมาริมี่ว่ารู้จักจอห์นนี่คายที่ไปหาซูโก้เมื่อเช้าไหมมาริมี่ตอบกลับว่าไม่รู้จักครับและไม่ว่าจะเค้นถามเท่าไหร่มาริมี่เนี่ยเธอก็ไม่รู้จริงๆและได้บอกว่าตอนนี้ตัวของเธอเนี่ยอยากกลับไปหาลูกแล้วชายคนนั้นเลยบอกกับมาริมี่ว่ายิ่งบอกความจริงก็ยิ่งกลับไปหาลูกเร็วมาริมี่เลยบอกว่าจอห์นนี่เนี่ยน่าจะเป็นคนรู้จักในอดีตของซูโก้นะครับเบสเลยบอกกับโมว่าซูโก้เนี่ยเคยอยู่ในหน่วยพิเศษแต่เมื่อ4 ปีก่อนเขาได้หายตัวไปตัวของซูโก้ไม่มีบัญชีธนาคารประวัติการรักษาพยาบาลหรือประวัติเกี่ยวกับภาษีเลยแม้แต่น้อยแต่จู่ๆ2 ปีก่อนก็มีสูติบัตรกับเอกสารบัตรประจำตัวโผล่ขึ้นมาตัวของโมเลยสงสัยว่าซูโก้เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับจอห์นนี่คายรวมถึงเกี่ยวข้องอะไรกับศพนิรนามด้วยแต่เบสก็ได้พูดออกมาว่าเธอสงสัยว่ามาเคบาเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ซึ่งมันก็ทำให้ตัวของโมเนี่ยตกใจเหมือนไม่เคยรู้มาก่อนเลยเบสเลยหันไปถามมาเลดี้ว่าทำไมตัวของมาเลดี้เนี่ยถึงยังไม่บอกเรื่องนี้กับโม ซึ่งตัวของมาเลดี้เนี่ยก็บอกว่าเธอลืมนะครับแน่นอนว่าตัวของเบสเนี่ยโกรธมากและได้ไล่มาเลดี้ออกไปและได้บอกกับโมว่าไม่รู้ว่าจะสามารถไว้ใจมาเลดี้ได้มากน้อยแค่ไหนกันโมเลยบอกให้จับตาดูมาเลดี้เอาไว้เนื่องจากว่าอาจจะใช้ประโยชน์จากตัวของเธอได้และในตอนดึกเธอก็เดินทางไปเจอกับมาทิมาที่บ้านพักซึ่งมาทิมาก็ได้บอกว่าวันเดียวพลาดไปถึง2ครั้งด้านโมเลยรายงานว่าจอห์นนี่คายเนี่ยได้ไปหามาคิบาแต่ก็ดูเหมือนว่ามาทิมาเนี่ยจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วและได้ยื่นเอกสารบางอย่างให้กับโมไปซึ่งมาทิมาก็บอกกับโมว่าเขาสงสัยอยู่แล้วแล้วมาคิบาเองเนี่ยก็ทำเรื่องสกปรกเช่นกันโมเลยบอกว่าเพราะแบบนี้นี่แหละมาคิบาเลยไม่มาเล่นงานพวกเรานะครับก่อนจะบอกให้ตัวของโมไปจัดการกับซูโก้ให้เรียบร้อยแต่ก่อนจะไปมาทิมาก็ได้ส่งเอกสารให้กับโมอีกฉบับหนึ่งนะครับและได้บอกว่าจะเป็นยังไงถ้าคนในประเทศรู้ว่าพ่อของเธอมีส่วนในการแบ่งแยกสีผิวนั่นเลยแปลว่าตัวของเธอเนี่ยแทบไม่ต่างจากพ่อเลยแม้แต่น้อยดังนั้นเมื่อของเธอเองเนี่ยก็ถือว่าสกปรกเช่นกันและหนังก็ตัดมาที่เบสเซอร์เขาได้โทรไปหาเนวิลที่เป็นเพื่อนเก่าและเป็นเจ้าหน้าที่สอบสวนคดีจอห์นนี่คายที่ฆ่าตัวตายไปเมื่อวานด้านเนวิลได้บอกว่าหลังจากที่จอห์นนี่ตายได้ไม่นานก็มีหมายจับซูโก้ไปทั่วประเทศแล้วตัดกลับไปด้านซูโก้ตอนนี้หลังจากขับรถมาทั้งวันแล้วพี่แกก็จอดพักข้างทางนะครับและได้กดไปตามเบอร์ฉุกเฉินที่จอห์นนี่ให้ไว้ปรากฏว่าปลายสายเนี่ยก็เป็นมาเลดี้ที่เป็นคนของหน่วยข่าวกรองที่ไปรับโทรศัพท์ในห้องน้ำมาเลดี้ได้บอกว่าตอนนี้เธอแฝงตัวอยู่ในหน่วยข่าวกรองนะครับด้านซูโก้เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นและตัวของเขาเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างด้านมาเลดี้เลยตอบกลับว่าตัวของเธอเองเนี่ยก็รู้แค่หน้าที่ของเธอที่ต้องทำเท่านั้นและได้บอกกับซูโก้ไปว่าตอนนี้เนี่ยจอห์นนี่ตายแล้วเธอเลยบอกให้ตัวของซูโก้ทำตามที่จอห์นนี่บอกไว้ให้สำเร็จด้วยเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่โคตรใหญ่นะครับและยังได้บอกซูโก้ไปอีกว่าตัวของบักโมเนี่ยได้จับตัวมาริมี่มาด้วยแน่นอนว่ามันทำให้ซูโก้เนี่ยโคตรโกรธนะครับและอยากกลับไปจัดการกับพวกมันแต่ก็โดนห้ามไว้เนื่องจากว่าตัวของเธอเนี่ยจะเป็นคนจัดการเรื่องภรรยาของซูโก้ให้นะครับและต้องการให้ตัวของซูโก้เนี่ยโฟกัสกับภารกิจเท่านั้นดังนั้นต้องทำภารกิจให้จบเพื่ออาคีบูรันซึ่งซูโก้ก็ได้บอกว่าเขาบอกกับเธอและจอห์นนี่แล้วตั้งแต่ถอนตัวว่าตัวของเขาเนี่ยเบื่อเรื่องอาคีบูรันบ้าๆเต็มที่แล้วและที่ตัวเขายอมทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อครอบครัวด้านมาเลดี้เลยบอกว่าตอนนี้โมเนี่ยรู้เรื่องเขาแล้วและพรุ่งนี้มันก็จะเป็นข่าวใหญ่ในทุกสื่อด้วยเธอได้บอกว่าโมที่เป็นเจ้านายของเธอเนี่ยเป็นลูกน้องของมาทิมาทำงานสกปรกแทนพวกเขาและพวกมันก็กำลังตามล่าตัวของนายด้านซูโก้ที่ได้ยินก็ได้บอกว่าให้พวกมันเนี่ยมาลองกับเขาได้เลยนะครับซึ่งในตอนนั้นซูโก้ก็คิดถึงครอบครัวที่กำลังมีความสุขกันและในเวลาต่อมาซูโก้เนี่ยก็รู้สึกสับสนในสิ่งที่ทำมาเนื่องจากว่าจอห์นเคยบอกคำปฏิญาณที่เขาเคยพูดไว้ว่าจะอุทิศชีวิตทั้งหมดให้กับขบวนการแต่เขากลับคิดถึงครอบครัวซะอย่างนั้นในเวลานั้นเบสก็แจ้งกับโมว่าเจอตัวซูโก้แล้วและได้เห็นว่าซูโก้เนี่ยได้ขโมยรถจากนายจ้างไปเบสเลยเสนอให้ปิดถนนทุกเส้นทางในเส้นหลักที่จะไปที่มาเซลูและจะต้องเจอตัวซูโก้ 100% ส่วนทางด้านเบสเลอร์อลิสันก็ได้เข้ามาปลุกในตอนเช้าและได้โยนหนังสือพิมพ์ให้ดูว่ามีข่าวพาดหัวหน้าหนึ่งของซูโก้ด้วยและจากข่าวที่ไปสืบมาก็ได้รู้ว่าจอห์นนี่คายเนี่ยเป็นทนายความดาวรุ่งและยังเคยเป็นอดีตผู้อำนวยการฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ด้วยและยังเคยเจอคนดังอย่างโอบามาและเนลสันนะครับแต่จอห์นนี่คายก็โดนลดตำแหน่งไปเป็นอธิการบดีกรมป่าไม้แถมยังเคยเป็นรองศิลปะและวัฒนธรรมมาก่อนด้วย ก่อนที่อาชีพทางการเมืองของเขาจะจบลงและหายตัวไปเมื่อ 4 ปีก่อนครับด้านเบสเลอร์เลยถามอลิสันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อ 4 ปีก่อนพอมันตรงกับเวลาที่มาทิมากำลังจะหลุดพ้นจากข้อหาทุจริตและยึดรัฐเนื่องจากว่ารัฐเนี่ยไม่มีพยานและฆาตกรที่นอกใจเมียล่วงประเวณีก็กำลังจะขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนใหม่แล้วด้านเบสเลอร์ได้บอกต่อว่าหลังจากนั้นเนี่ยพวกเราคงชิบหายแน่นอนด้านอลิสันเลยถามถึงเกี่ยวกับงานเขียนของเบสเลอร์ไปซึ่งเบสเลอร์ก็บอกว่ามันเป็นงานเขียนของพี่แกนะครับก่อนที่เขาจะโดนมาทิมาเขี่ยทิ้งจากหน้าที่การงานแต่หลังจากที่เขาได้รับข้อความเสียงจากจอห์นนี่ไคแล้วเขาก็ได้รู้ว่าตัวเขาเนี่ยกลับเข้ามาสู่เกมอีกครั้งและซูโก้เนี่ยก็เป็นหมากสำคัญในเกมนี้ด้วยตัดกลับไปด้านซูโก้ตอนนี้ก็กำลังเร่งรีบไปให้ถึงปลายทางและได้แวะปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเพื่อเติมน้ำมันซึ่งพนักงานชายคนนั้นที่เห็นรถของซูโก้เนี่ยก็ถึงกับร้องว้าวนะครับก่อนจะบอกกับซูโก้ว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมีตำรวจมาตามหาตัวเขาแถมยังมีการปิดถนนนอกเมืองที่แม่น้ำออเรนจ์ก่อนจะแนะนำให้ตัวของซูโก้เนี่ยเลี่ยงไปใช้ถนน R717 ขึ้นเหนือไปที่ฟิลิปโปลิสขับไปตามถนนและจะสามารถกลับเข้ามาสู่เส้นหลักได้ด้านซูโก้ที่ได้ฟังเขาก็ได้ให้ทิปกับพนักงานชายคนนั้นแต่ทว่าสาวแคชเชียร์ที่เห็นข่าวของซูโก้แล้วเธอก็รีบโทรไปแจ้งทางการทันทีนะครับในเวลาเดียวกันนาเลดี้ก็นำอาหารไปให้กับมาริมี่และได้แอบบอกว่าตัวของเธอเนี่ยเป็นเพื่อนของซูโก้ด้วยพร้อมบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ปลอดภัยนะครับและให้รีบออกไปแต่เมื่อออกมาได้ไม่ทันไรก็ถูกเบสคุมตัวมาหาโมซะงั้นด้านโมได้บอกว่ารู้ว่าเธอเนี่ยคือคนของจอห์นนี่ที่แฝงตัวเข้ามาและได้ถามไปว่านาเลดี้เนี่ยเป็นใครกันแน่แต่ทว่าตัวของนาเลดี้เนี่ยก็ไม่มีวันทรยศต่อคำปฏิญาณนะครับเธอเลยไม่ยอมปริปากบอกเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าด้านโมเนี่ยมันก็ต้องการรู้ว่าตัวของซูโก้เป็นใครและจะไปทำอะไรที่มาเซลูด้วยและในเวลานั้นเบสก็ได้โชว์โทรศัพท์ที่ยึดมาจากมาเลดี้ซึ่งมันก็มีแค่2เบอร์ที่โชว์นะครับนั่นก็คือเซนโคซีกับอุมซิงเกลี่โมเลยบอกให้เบสไปตรวจสอบไม่นานหลังจากนั้นลูกน้องของโมก็บอกว่าเจอตัวของซูโก้แล้วก่อนที่พวกมันจะพาตัวมาเลดี้ออกไปและได้ย้ายตัวของมาริมี่เนี่ยไปไว้ที่ safe house ด้วยและในเวลาเดียวกันด้านซูโก้เนี่ยก็กำลังเข้าใกล้ปลายทางเต็มที่แล้วส่วนทางด้านไทเกอร์เองนั้นมันก็ได้บอกกับลูกน้องว่าต้องจับตัวซูโก้เป็นๆพวกมันถึงจะได้รับเงินก้อนโตจากภารกิจนี้นะครับและในช่วงเวลาที่ไม่ห่างกันนักนาเลดี้ที่ถูกคุมตัวก็ได้แกล้งทำเป็นรองเท้าหลุดและได้ซัดไปใส่คนที่คุมตัวเธอก่อนจะหยิบปืนและชิ่งหนีออกไปและในตอนนี้ที่ด้านหน้าเนี่ยตำรวจก็มีการตั้งด่านสกัดอยู่นะครับด้านตำรวจท้องที่ได้บอกให้ไทเกอร์และลูกน้องถอยกลับไปแต่ทว่าบักไทเกอร์เนี่ยมันก็ไม่ยอมและได้บอกให้ตำรวจเนี่ยเป็นคนถอยไปซะงั้นสักพักตัวของมันก็ได้ยินเสียงรถของซูโก้ขับใกล้เข้ามาแล้วมันเลยสั่งให้ทุกคนเตรียมอาวุธ standby ให้พร้อมส่วนทางด้านนาเลดี้ตอนนี้ก็ได้แอบไปพาตัวมาริมี่ออกจากห้องสอบสวนนะครับส่วนทางด้านซูโก้ที่เห็นด่านสกัดที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็บิดรถยกล้อบังกระสุนที่พวกบักไทเกอร์สาดมาใส่ไม่ยั้งแต่ทว่าในตอนนั้นรถขนแก๊สเนี่ยก็ได้ขับผ่านมาซูโก้เลยลั่นไกไปใส่ถังแก๊สจนเกิดการระเบิดขึ้นและได้อาศัยจังหวะที่เกิดการระเบิดนั้นขับผ่านเข้าไปได้บักไทเกอร์ที่เห็นแบบนั้นมันก็สั่งให้ทุกคนเนี่ยไปตามล่าตัวซูโก้ทันทีและในเวลาเดียวกันที่หน่วยข่าวกรองเนี่ยโมก็รู้แล้วว่านาเลดี้ได้พาตัวมาริมี่หนีออกไปแล้วโมเลยสั่งให้รีบออกไปตามล่าแต่อย่าทำให้มาริมี่เนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับในขณะที่กำลังหนีกันนั้นทั้งคู่ก็ได้กระโดดข้ามตึกหนีออกไป ส่วนทางด้านโซโก้ก็ถูกบักไทเกอร์นั่งฮอตามมาและกระหน่ำยิงใส่ไม่ยั้งโซโก้เลยสไลด์รถลงเลียบพื้นเลยกระหน่ำยิงไปใส่ฮอเต็มๆนะครับซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มาริมีกระโดดข้ามไปแต่ก็พลัดร่วงลงไปเสียชีวิตท่ามกลางสายตาที่ตกใจของนาเลดี้นะครับส่วนทางด้านโซโก้ที่ยิงไปใส่ฮอมันก็ทำให้ฮอเนี่ยเสียการทรงตัวจนทำให้บักไทเกอร์เนี่ยต้องรีบหาที่ลงจอดเช่นกันส่วนทางด้านนาเลดี้ก็รีบตั้งสติและรีบหนีออกไปทันทีส่วนทางด้านโซโก้หลังจากที่สามารถหนีไปได้รถของพี่แกเนี่ยก็ถูกยิงจนไม่สามารถไปต่อได้พี่แกเลยใช้กิ่งไม้อำพรางมันไว้ข้างทางส่วนทางด้านนาเลดี้เมื่อตั้งสติได้แล้วก็ได้หยิบเป้ที่ซ่อนไว้จากเพดานออกมาจากห้องน้ำและติดต่อไปหาเซนโคซีและบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในอันตรายด้านเซนโคซีได้บอกนาเลดี้ว่าจอห์นนี่เนี่ยเชื่อใจซูโก้มากเกินไปเนื่องจากว่าแค่ซูโก้คนเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทำสำเร็จได้เซนโคซีเลยบอกให้ตัวของนาเลดี้เนี่ยไปหาเบสเลอร์ที่สำนักข่าวและบอกทุกอย่างที่รู้เพราะว่านี่อาจจะเป็นความหวังสุดท้ายก็ได้ในเวลาเดียวกันโมที่เสียมาริมี่ไปแล้วมันก็สั่งให้ลูกน้องไปพาตัวพาคามิเล่ออกมาและนำตัวไปไว้ที่ safe house เพื่อเป็นหลักประกันแต่ทว่าเบสเนี่ยกลับไม่เห็นด้วยและบอกว่ามันไม่ถูกต้องแต่ทว่าตอนนี้บักโมเนี่ยมันก็ไม่สนใจแล้วแถมยังได้บอกให้ไปตามหาตัวซูโก้ให้เจอด้วยไม่นานนักเบสเลอร์เนี่ยก็ไปถึงจุดเกิดเหตุที่มาริมี่ตายซึ่งพี่แกก็ได้ขอเจ้าหน้าที่เข้าไปแต่ก็ถูกปฏิเสธนะครับจนพี่แกได้เจอกับเนวิลที่ดูแลคดีนี้อยู่เขาจึงถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นจนได้คำตอบกลับมาว่ามาริมี่เนี่ยฆ่าตัวตายแต่พี่แกก็ได้ขอให้เนวิลเนี่ยบอกข่าววงในให้เขารู้ด้วยเนวิลเลยบอกว่ามีคนแจ้งความว่ามีการยิงกันที่หน้าตึกก่อนที่มาริมี่จะกระโดดลงมาและเขาก็คิดว่ามันน่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นหรือไม่ก็มีคนเก็บกวาดหลักฐานเรียบร้อยไปแล้วและไม่นานนักนาเลดี้ก็ติดต่อเข้ามาหาเบสเลอร์โดยบอกว่าตัวของเธอเนี่ยเป็นเพื่อนของซูโก้นะครับและในเวลาเดียวกันโมก็ได้ขับรถไปหามาเคบาที่บ้านเพื่อส่งเอกสารให้ซึ่งด้านมาเคบาเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาไม่แปลกใจเลยที่มาทิมาจะทำเรื่องสกปรกขนาดนี้และก็คิดว่าอีกไม่นานตัวของโมเนี่ยก็น่าจะทำแบบเดียวกันด้านโมตอบกลับว่ามือของมาเคบาเองเนี่ยก็สกปรกไม่ต่างกันหรอกนะเนื่องจากว่าตัวของเธอเนี่ยก็รู้เรื่องคนงานที่ทำงานในเมืองที่ผิดกฎหมายด้วยมาเคบาเลยถามกลับว่าตัวของโมเนี่ยต้องการอะไรซึ่งโมก็บอกว่าอยากรู้ว่าทำไมจอห์นนี่เนี่ยถึงส่งตัวซูโก้ไปที่มาเซลูซึ่งมาเคบาเนี่ยก็บอกไปนะครับว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าเรื่องอะไรแต่ทุกอย่างที่โมและมาทิมาทำนั้นจะจบลงในอีกไม่นานโมเลยสวนกลับว่าตัวของเธอเองเนี่ยก็รู้เรื่องนาเลดี้ที่เป็นเหยื่อล่อของจอห์นนี่และทุกอย่างเนี่ยมันก็เชื่อมโยงมาจนถึงตัวของมาเคบาได้เช่นกันส่วนทางด้านนาเลดี้ก็ได้บอกความจริงกับเบสเลอร์ว่าจอห์นนี่และมาเคบาเนี่ยจับมือกันควบคุมปฏิบัติการต่อต้านหน่วยข่าวกรองร่วมกับซูโก้มือสังหารระดับพระกาฬที่ออกเดินทางไปทั่วโลกเพื่อโค่นล้มมาทิมาจากนั้นนาเลดี้ได้บอกต่อว่าเมื่อซูโก้รู้ว่ามาริมี่ตายแล้วจะต้องเกิดการนองเลือด 100% ตัดกลับไปด้านซูโก้ตอนนี้พี่แกก็ได้แอบเข้าไปในลานจอดฮอนะครับและได้ใช้ลวดสลิงเข้าไปจัดการลูกน้องของไทเกอร์จนเสียชีวิตส่วนทางด้านมาคิบาก็ได้บอกกับโมว่าตัวของเธอเนี่ยน่าจะรู้ดีว่าถ้าเกิดมาทิมาเนี่ยได้เป็นประธานาธิบดีทุกอย่างเนี่ยจะต้องเลวร้ายลงแน่นอนแต่โมก็สวนกลับว่ามาคิบาเนี่ยก็เป็นแค่พวกกบฏเท่านั้นตัดกลับไปด้านซูโก้ตอนนี้พี่แกก็จัดการลูกน้องของไทเกอร์ทีละคนแต่ทว่าเสียงปืนที่ดังเนี่ยมันก็ทำให้บักไทเกอร์รู้ตัวนะครับตัดกลับมาที่เบเซอร์พี่แกก็ได้บอกกับนาเลดี้ว่าตัวของเขาเนี่ยอยากจะคุยกับมาเคบาแต่นาเลดี้ก็ปฏิเสธและบอกว่าตอนนี้มาเคบาเนี่ยกำลังหลบหนีอยู่นะครับเบเซอร์เลยบอกว่าต่อให้ทุกคนรู้ว่านาเลดี้คือใครก็ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่ตัวของเธอบอกแน่นอนนาเลดี้เลยตอบกลับว่าอย่าลืมว่ายังมีผู้เล่นอีกคนนั้นก็คือซูโก้ ในเวลานั้นซูโก้ที่บุกเข้าไปเรื่อยๆก็ได้จ่อปืนใส่บักไทเกอร์และได้สั่งให้ตัวของมันเนี่ยทิ้งปืนลงซะและได้บอกให้บักไทเกอร์เนี่ยพาตัวของเขาไปที่ฮอนะครับเมื่อมาถึงลานจอดฮอแล้วบักไทเกอร์เนี่ยมันก็ได้เข้ามาซัดและแย่งปืนไปและตัวของมันก็ได้จับซูโก้ทุ่มลงกับพื้นเต็มๆเมื่อสามารถลุกขึ้นมาได้บักไทเกอร์เนี่ยมันก็ได้ใช้มีดแทงซ้ำเข้าไปอีกครั้งจนตัวของซูโก้ล้มลงไปที่กองฟางส่วนทางด้านโมก็ได้บอกว่ามาเคบาเนี่ยได้สร้างสายลับเถื่อนขึ้นมามาเคบาเลยสวนกลับว่าตัวของเธอเนี่ยก็สร้างอาวุธและเครื่องมือเช่นกันซึ่งซูโก้เนี่ยก็เป็นเหมือนองครักษ์กษัตริย์โบราณที่มีชื่อว่ามาซิลิคาซีคูมาโลจอห์นนี่เคยพูดไว้ว่าซูโก้เนี่ยมีจิตวิญญาณของมาซิลิคาซีซ่อนอยู่ในตัวเขาแต่โมก็ตอบกลับนะครับว่าซูโก้เนี่ยไม่สามารถต่อต้านพวกมันได้หรอกนะมาเคบาตอบกลับว่าอย่าคิดว่ามีแค่ซูโก้คนเดียวและได้บอกว่าเราแต่ละคนเนี่ยล้วนต่างมีความลับเนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยก็รู้เรื่องพ่อโง่ๆของเธอเช่นกันก่อนจะไล่ให้ตัวของโมกลับไปแต่ถ้าว่าในตอนนั้นตัวของโมเนี่ยแม่งก็โกรธจัดนะครับและได้คว้าไม้เท้าซัดไปใส่มาเคบาจนเสียชีวิตส่วนทางด้านซูโก้ที่กำลังต่อสู้กับบักไทเกอร์อยู่นั้นเรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยสู้กันโคตรดุเดือดนะครับแต่สุดท้ายแล้วซูโก้ก็สามารถจัดการกับแม่งลงไปได้นะครับก่อนจะหนีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปจากนั้นพี่แกก็สั่งให้คนขับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนำเครื่องลงจอดที่เมืองมาเซลูโดยมีปลายทางคือเลโซโทระหว่างที่เดินพาร่างกายที่บาดเจ็บไปต่อเรื่อยๆนั้นพี่แกก็ไม่สามารถทนได้จนล้มก่อนจะมีคนเข้ามาช่วยและได้แบกกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อรักษาบาดแผลต่อนะครับในเวลาต่อมาซูโก้ก็นั่งอ่านจดหมายที่จอห์นนี่เหลือทิ้งไว้ซึ่งจอห์นนี่ก็เขียนเล่าว่าเขาจำได้ว่าครั้งแรกที่เจอซูโก้หลังจากย่าซูโก้จากไปเขาก็เลือกจะอยู่เคียงข้างซูโก้มาตลอดครับเขาได้บอกให้ตัวของซูโก้เนี่ยขุดเอาหลักฐานต่างๆที่ฝังดินไว้ขึ้นมาและได้บอกว่าในคืนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะบอกว่าซูโก้เป็นนักฆ่าแต่ที่จริงแล้วเขาคิดว่าซูโก้เนี่ยคือนักรบที่กล้าหาญเกินกว่าที่เขาเคยเป็นซึ่งจอห์นนี่ก็เขียนบอกต่างๆไว้มากมายและได้ขอให้ซูโก้เนี่ยต่อสู้เพื่อปกป้องคนไร้ทางสู้และทำเพื่อความยุติธรรมครับหลังอ่านจบซูโก้ก็ได้เผาหลักฐานการก่อตั้งกลุ่มอาคีบูรันรวมถึงได้เผาเอกสารที่เหลือทั้งหมดทิ้งไปในเวลาต่อมาผู้เฒ่าก็นำหอกที่ซูโก้ทิ้งไว้กับจอห์นนี่กลับมาคืนเขาอีกครั้งจากนั้นซูโก้ก็เดินทางกลับเข้าสู่เคปเทาอีกครั้งผ่านทางชายแดนแอฟริกาใต้ซึ่งตัวของพี่แกก็สามารถใช้พาสปอร์ตปลอมจนสามารถผ่านเข้ามาได้และได้ติดต่อไปหานาเลดี้ครับแต่ทว่าโมเนี่ยก็เป็นคนรับและได้โกหกว่านาเลดี้เนี่ยตายไปแล้วเหมือนกับมาเคบาซึ่งนั่นก็แปลว่าแผนการของซูโก้เนี่ยล่มแล้วซึ่งมันก็ได้บอกต่อว่ามาริมี่เนี่ยตายจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและตอนนี้ตัวของมันก็ได้พาพาคามิเล่มาอยู่ด้วยถ้าเกิดอยากได้ตัวกลับไปก็ให้นำข้อมูลที่จอห์นนี่ทิ้งไว้มาแลกซะด้านซูโก้ที่รู้ว่ามาริมี่ตายแล้วก็เสียใจแทบคลั่งนะครับจากนั้นโมก็สั่งให้ไทเกอร์เนี่ยไปดูแลพาคามิเล่ด้วยบักไทเกอร์เลยสวนกลับว่าตัวของโมเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินมากพอสำหรับเรื่องนี้เนื่องจากว่าตัวของโมเนี่ยต้องการใช้พาคามิเล่เป็นเหยื่อในการล่อตัวของซูโก้นะครับและถ้าเกิดไม่เก็บบักซูโก้เนี่ยเราทั้งหมดก็จะซวยแต่ทว่าบักไทเกอร์เนี่ยมันกลับหัวเราะออกมาซะอย่างนั้นมันได้บอกว่าตัวของมันเนี่ยสามารถหนีไปตอนไหนก็ได้แต่สุดท้ายโมก็สั่งให้ตัวของมันไปดูแลพาคามิเล่ให้ดีในวันต่อมาซูโก้ก็โทรไปหาเบสเลอร์เพื่อนัดให้มาเจอกันเมื่อถึงเวลานัดเบสเลอร์ก็ไปรอแต่พี่แกก็ยังไม่เห็นว่าซูโก้จะมาแต่ในความเป็นจริงซูโก้เนี่ยนั่งดูตลอดนะครับว่ามีใครติดตามเบสเลอร์มาด้วยไหม เมื่อตรวจเช็คเรียบร้อยพี่แกก็ยื่นไฟล์ที่จอห์นนี่ทิ้งไว้ให้กับเบลเลอร์ไป โดยมีข้อแม้ว่าเบลเลอร์เนี่ยจะต้องช่วยตามหาคนในครอบครัว ซึ่งพี่แกก็ได้พาซูโก้กลับไปที่บ้าน และได้มาเจอกับอาริสันและนาเลดี้นะครับในตอนนั้นซูโก้ได้ถามหาภรรยาไป ซึ่งนาเลดี้ก็บอกว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นจนทำให้เธอเสียชีวิต แน่นอนว่ามันทำให้ซูโก้เนี่ยโคตรโกรธนะครับและตะคอกใส่นาเลดี้ไม่ยั้งจนเธอร้องไห้ออกมา และได้บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอเลย ก่อนจะยื่นไฟล์ให้กับเบลเลอร์ตามที่สัญญาเอาไว้ ซึ่งหลักฐานต่างๆที่ได้มาเนี่ยมันก็จะสามารถโค่นล้มมาทิมาได้ และต้องรีบตีพิมพ์ในคืนนี้เลย แต่ซูโก้ก็ได้ห้ามไว้จนกว่าเขาจะเจอตัวพาคามิเล่นะครับนาเลดี้เลยมีแผนการว่าจะล่อตัวของโมเนี่ยไปสู้กับมาทิมาเนื่องจากว่าตัวของโมเนี่ยไปที่บ้านหลังหนึ่งบ่อยมาก ในตอนกลางดึกขณะฟ้าร้องและฝนกำลังตกอยู่นั้นซูโก้ก็แอบเข้าไปที่บ้านของมาทิมาและได้ใช้หอกจัดการกับยามสองคนที่เฝ้าอยู่ข้างหน้า และใช้ปืนไล่นางแบบที่นั่งเล่นอยู่ในห้องนั่งเล่นออกไป บักมาทิมาที่ได้ยินเสียงเพลงเงียบมันก็เดินออกมาดูและพบว่าหญิงสาวของมันได้หายตัวไปเกลี้ยงแล้ว มันเลยนึกว่าสาวๆพวกนั้นเนี่ยเล่นซ่อนหานะครับก่อนที่ซูโก้จะโผล่มาซัดไปใส่หัวของมาทิมาจนสลบไป จากนั้นซูโก้ก็จับตัวของมาทิมาไปนั่งบนโซฟาและได้ใช้หอกจ่อไปที่คอของมันนะครับด้านมาทิมาไม่เห็นหน้าซูโก้แล้วมันก็รู้ว่าซูโก้เนี่ยเป็นใคร แต่ทว่าบักมาทิมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เกรงกลัวซูโก้เลยแม้แต่น้อย มันได้ขู่ซูโก้กลับไปว่าถ้าเกิดทำอะไรตัวของมัน ตัวของแกเองเนี่ยก็จะไม่ได้เจอลูกอีกเลย จากนั้นซูโก้ก็ติดต่อไปหาโมและให้มาทิมามาคุย ซึ่งบักมาทิมาเนี่ยมันก็บอกกับโบว่าตอนนี้ตัวของมันอยู่กับเด็กรับใช้ของจอนนี่ แน่นอนว่ามันทำให้ซูโก้เนี่ยโกรธและซัดไปใส่มาทิมาหนึ่งที ด้านซูโก้ได้บอกให้ตัวของโมส่งพาคามิเล่คืนให้กับมัน ส่วนทางด้านมาทิมานั้นมันก็พยายามซื้อตัวของซูโก้นะครับ แต่ทว่าซูโก้เนี่ยพี่แกก็ไม่หวั่นไหวเลยแม้แต่น้อย และได้สวนมาทิมากลับไปว่าไร้เกียรติและทรยศพวกพ้อง และขู่รีดประเทศจนเหือดแห้ง แต่ทว่าในตอนนั้นก็มีแสงไฟรถส่องเข้ามาซูโก้จึงรีบปิดปากมาทิมาเอาไว้ เพื่อไม่ให้ส่งเสียงก่อนจะเดินออกไป ส่วนทางด้านนอกไทเกอร์เนี่ยมันก็พาลูกน้องมาโคตรเยอะ เมื่อเข้ามาข้างในพวกมันก็เจอศพลูกน้องของมาทิมานอนตายเกลื่อนนะครับ ซึ่งพวกมันก็เจอว่ามาทิมาเนี่ยโดนผ้าปิดปากเอาไว้ พวกมันเลยสั่งให้แต่ละคนไปไล่ล่าและค้นหาซูโก้ทันที แต่ทว่าในตอนนั้นซูโก้เนี่ยก็ได้แอบซุ่มในความมืดและจัดการกับลูกน้องของไทเกอร์ไปทีละคน ส่วนทางด้านบักไทเกอร์ที่รู้ว่าตอนนี้ลูกน้องของมันโดนเก็บหมดแล้ว มันก็ได้มาแก้มันให้กับมาทิมา ในตอนนั้นมาทิมาเนี่ยมันก็ถามไทเกอร์ทันทีนะครับว่าโมไปอยู่ไหน สักพักด้านซูโก้ก็เดินปรากฏตัวออกมาท่ามกลางสายฝนนะครับและท้าทายให้บักไทเกอร์เนี่ยออกมาสู้กับมัน ในตอนที่สู้กันนั้นซูโก้ที่ได้เปรียบก็ฟันไปใส่ไทเกอร์ไม่ยั้งและได้อัดไปใส่แม่งจนล้ม แต่บักไทเกอร์เองมันก็สามารถต่อสู้กับได้ และได้กระทืบไปใส่ซูโก้ซ้ำๆเช่นกัน ในตอนใช้หอกสู้กันนั้นบักไทเกอร์มันก็ได้คว้าหอกที่หล่นอยู่ฟันไปใส่ขาของซูโก้และได้ฟันต่อไปที่ตัว ก่อนจะบอกกับซูโก้ว่าเดี๋ยวมันจะบอกพาคามิเล่ให้ว่าตัวของซูโก้เนี่ยสู้สุดใจแล้ว นั่นจึงทำให้ตัวของซูโก้เนี่ยฮึดกลับมาสู้อีกครั้ง และได้ใช้หมัดซัดไปใส่ไทเกอร์เน้นๆเช่นกัน ด้านซูโก้ที่ได้เปรียบก็ใช้หอกจ่อคอของมันไว้ และถามหาพาคามิเล่ไป แต่ทว่าในตอนนั้นพี่แกก็ได้ยินเสียงเพลงจากพาคามิเล่นะครับ เมื่อหันกลับไปดูก็เจอว่าบักโมเนี่ยได้จับไว้เป็นตัวประกัน ซึ่งโมมันก็สั่งให้ตัวของซูโก้เนี่ยทิ้งหอกไปนะครับ และได้บอกให้ตัวของซูโก้เนี่ยส่งไฟล์ของจอห์นนี่มาให้มันด้วย แต่ซูโก้ก็สวนกลับว่ามันสายไปแล้ว และมันก็จะถูกตีพิมพ์ในวันพรุ่งนี้ด้วย ด้านมาทิมาเลยเดินมาบอกให้โมจัดการกับซูโก้ให้เรียบร้อย มาทิมาได้บอกกับโมว่าโทษทัณฑ์ของการทรยศเนี่ยคือความตาย และมันก็ได้ขู่โมว่าตัวของเธอเนี่ยต้องพิสูจน์ให้ได้ ว่าไม่ได้เป็นแบบพ่อเธอที่ต้องตายแบบคนทรยศ แต่ทว่าจู่ๆตัวของโมเนี่ยกลับยิงไปใส่มาทิมาจนล้ม ก่อนที่ตัวของมันจะสิ้นใจลงไป ด้านซูโก้ที่เห็นแบบนั้นก็ได้ขอร้องให้โมเนี่ยปล่อยพวกเขาไปนะครับแต่โมก็บอกว่าซูโก้เนี่ยรู้มากเกินไปแล้วและในตอนที่ตัวของโมจะเก็บซูโก้นั้นนาเลดี้ที่ปลอมตัวเป็นลูกน้องของไทเกอร์ก็จัดการลั่นไกไปใส่โมจนเสียชีวิตแต่ทว่าในเวลานั้นที่ด้านหลังไทเกอร์เนี่ยมันก็ลุกขึ้นมาเพื่อจะเก็บซูโก้ทิ้งแต่มันก็โดนนาเลดี้ยิงไปใส่เต็มๆและเดินไปจ่อปืนใส่ขมับไทเกอร์ไว้แต่ซูโก้ก็ได้ขอร้องให้หยุดนะครับและให้ปล่อยไทเกอร์ไปในวันต่อมาซูโก้ก็ได้ขับรถพาคามิเล่ออกเดินทางซึ่งพี่แกก็ได้ฟังข่าวและได้ความว่ายังไม่เจอผู้ต้องสงสัยที่เก็บมาที่มาประธานาธิบดีรวมถึงโมที่เป็นผอ.หน่วยข่าวกรองด้วยและหลังจากการที่เบสเลอร์นำข้อมูลออกไปตีพิมพ์แล้วมันก็ทำให้ผู้มีอิทธิพลหลายคนเนี่ยต้องลาออกนะครับจากนั้นซูโก้ก็ปิดวิทยุและบอกพาคามิเล่ว่าเขาโตมาจากที่นี่ตอนที่ยังเป็นเด็กครับพร้อมชี้ให้ดูแม่น้ำเกตฟิตและบอกว่าข้างหน้าเนี่ยคือฟาร์มของพวกเราซึ่งในตอนนั้นซูโก้เนี่ยก็ได้มองเห็นมาริมีนั่งอยู่ข้างหน้าและยิ้มให้กับเขาซึ่งตัวของพี่แกก็ลูบใบหน้าของเธอด้วยความอ่อนโยนและกุมมือของเธอไว้แต่ทว่ามันก็เป็นแค่ความคิดและรถก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆบนเส้นทางที่ยาวไกลและหนังก็จบลงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 4.6 คะแนนและได้รับคะแนนในฝั่งของ Rotten Tomato ไปอีก 52% ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังการสปอยจนจบและเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ